ทำบุญลุ้นเลขเด็ดคอหวยแห่ส่องเลขรถเลขฐานพระพุทธรูปองค์ใหม่ ได้เลขเด็ดสมใจ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ แห่ส่องเลขทะเบียนรถที่ขนพระพุทธรูปองค์ใหม่ แล้วก็ ส่องเลขเด็ดที่ฐานพระพุทธรูปนะคะ ที่ ช่วยกัน ไป ไว้ที่ศาลาการประเรียนที่สร้างใหม่นะคะ ก็เห็นเลขเด็ดกันนะคะ ที่วัดเขาพระทองนะคะ อยู่ที่หมู่ 1ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 8 กองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายศรีนครินทราอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ภายใต้การนำของผู้กำกับการภาค 8 นะคะนำนักเรียนนาย 10 ตำรวจ จิตอาสา 19 นายนะคะ ช่วยกันเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปนะคะ น้ำหนัก 3-5 ตันนะคะ 3 องค์ที่ประดิษฐานภายใน ศาลาการประเรียนหลังเก่านะคะ ที่สภาพชำรุด ทรุดโทรมนะคะ เพื่อรื้อถอนนะคะนำพื้นที่ไปใช้สร้างโบสถ์วัดเขาพระทองนะคะ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลในโครงการจิตอาสาทำความดีถวาย พ่อนะคะ ก่อความดีถวายแม่ เราทำดีด้วยใจ เนื่องในเทศกาลวันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาคม 2564 นี้นะคะ โดยมีชาวบ้านและก็ลูกศิษย์ของวัดนะคะ ที่ทราบข่าวว่าทางวัดจะมีการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปขนาดใหญ่ทั้ง 3 องค์นะคะ เพื่อจะนำไปประดิษฐานในศาลาเฉลิมพระเกียรติหรือศาลาเขียวนะคะ ห่างออกไปประมาณ 50-60 เมตรนะคะ ซึ่งการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปนะคะ เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ เนื่องจากพระพุทธรูป มีขนาดใหญ่นะคะ น้ำหนักมากนะคะ แต่การเคลื่อนย้ายก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าทหารช่วยกันนะคะ ค่อยๆขนย้ายนะคะ ก่อนจะเริ่มทำการรื้อกระเบื้องมุงหลังคา แล้วก็ รื้อโครงไม้หลังคาของศาลาการประเรียนหลังเก่าออก นะคะ โดยศาลาการประเรียนหลังเก่านะคะ มีอายุนะคะ ประมาณ 36 ปีสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2528 นะคะ ก่อนการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปนะคะ นักเรียนนาย 10 ตำรวจตระเวนชายแดน และก็ครูฝึกนะคะ พร้อมชาวบ้านพบว่า แท่นปูนประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปนะคะ มีการสลักข้อความว่าสร้างอุทิศให้กับคุณพ่อจับสิริชุม และก็เด็กชายสมคิด เจยาคม 28 สิงหาคม 32 นะคะทำให้ชาวบ้านและบรรดาคอหวยถึงกับ ตาลุกเลยนะคะ เพราะว่าเลขนี้บอกว่าต้องเฮงแน่นอน เขาบอกอย่างนั้นนะคะ เป็นเลขเด็ดที่ทุกคน ลุ้นนะคะ ทุกคนอยากได้งวดนี้นะคะ ทุกคนบอกว่างวดนี้ต้องมาแน่ประมาณนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ ก็แห่ส่องทะเบียนรถบรรทุก6ล้อของตำรวจที่นำมาใช้ขนพระพุทธรูป เป็นป้ายทะเบียนตาโล่นะคะ 86628 นะคะ นี่เลยนะคะ บรรดาคอหวยก็ส่องเลยนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าเลขเหล่านี้จะนำโชคมาให้นะคะ เพราะว่าร่วมกันทำบุญ ก็เลยต้องลุ้นเฮงหน่อยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกอย่างก็สำเร็จไปด้วยดีนะคะ สวัสดีค่ะ